ICC ออกหมายจับสองฝ่าย สหรัฐขู่ศาลพร้อมปกป้องอิสราเอล วันที่ 22 พฤศจิกายน 2567 อยู่กับดิฉันธนวัฒน์ วังชากร วันที่รอคอยมาถึงได้สักทีนะคะ ศาล ICC แถลงการเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ประกาศว่าออกหมายจับบุคคลสองคน คือเบนจามิน เนทันยาฮู และโยอัฟ กาลัน ในข้อหาอาชญากรรมต่อมนุษยชาติ และอาชญากรรมสงครามที่กระทำตั้งแต่อย่างน้อยวันที่ 8 ตุลาคม 2023 จนถึงอย่างน้อยวันที่ 20 พฤษภาคม 2024 ซึ่งเป็นวันที่อัยการยื่นคำร้องขอหมายจับ อาชญากรและอาชญากรรมสงครามที่พวกเขาถูกกล่าวหานี้ ศาลระบุว่าใช้ความอดอยากเป็นอาวุธสงคราม และการกระทำต่างๆ อย่างเช่น มีการฆาตกรรม มีการข่มเหง มีการกระทำอันไร้มนุษยธรรมอื่นๆ ศาล ICC เน้นย้ำว่าการที่อิสราเอลยอมรับเขตอำนาจศาลหรือไม่นั้น ไม่จำเป็นเลย การเปิดเผยหมายจับเช่นนี้เพื่อประโยชน์ของเหยื่อทั้งหลาย นี่ก็เป็นความเมตตาของศาลโลกนะคะ แต่มันก็มีการสนับสนุนจากกระแสกดดันทั่วโลกค่ะ 1 ปีเชียวนะคะ กว่าจะมา แต่จริงๆแล้วเหมือนความยุติธรรมทำไมมันมาช้าจัง แต่มาช้ามันก็ดีกว่าไม่มา นอกจากเนทันยาฮูและกาลันแล้ว ศาล ICC ก็ได้ออกหมายจับโมฮัมหมัดอัลเดอีผู้บัญชาการกองพลอัลกัสซัม กองพลอัลกัสซัมนี่คือแกนหลักของขบวนการฮามาสนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นกองกำลังทหารของฮามาสที่ทำผิดกฎหมาย มาดูกันว่าผลตอบรับจากทั้งหมดทั้งปวงต่อกรณีนี้หรือเหตุการณ์นี้เป็นอย่างไร อันแรกเลยนะคะศาลออกหมายอย่างนี้ แปลว่าเนทันยาฮูกาลันหรือผู้นำฮามาสที่ถูกออกหมายจับเนี่ยไม่สามารถไปเยือนประเทศใดๆเลยที่เป็นสมาชิกและก็ลงสัตยาบันเป็นทางการกับศาล ICC นะคะ ตอนนี้เห็นว่ามี 120 ประเทศ คือมีที่เป็นสมาชิกเนี่ย 124 แต่ลงสัตยาบัน 120 ของเรานะคะ ขอเข้าร่วมแต่เราไม่ได้ลงสัตยาบัน เราก็เลยไม่จำเป็นจะต้องจับกลุ่มตามหมายศาลของศาล ICC พูดง่ายๆว่าเนทันยาฮูกับกาลันอะไปไหนไม่ได้ 120 ประเทศ ไปเมื่อไหร่จะถูกจับกลุ่ม ถ้าประเทศนั้นๆยึดตาม คำประกาศของศาล มาดูปฏิกิริยาของแต่ละฝ่ายนะคะ คนแรกเลยอิสราเอลสำนักงานเนทันยาฮู ของอิสราเอลนะคะออกแถลงการทันทีว่า คำตัดสินต่อต้านชาวยิวของศาลอาญาระหว่างประเทศเป็นการพิจารณาคดี ในยุคใหม่และจะจบลงในลักษณะเดียวกันคืออิสราเอลปฏิเสธอย่างสิ้นเชิงต่อข้อกล่าวหาอันเป็นเท็จและไร้สาระของศาลอาญาระหว่างประเทศซึ่งเป็นองค์กรทางการเมืองที่ลำเอียงและเลือกปฏิบัติกล้าเนาะกล้าเขียนแบบนี้เนาะภาพเสียงภาพเคลื่อนไหวภาพนิ่งมีเป็นแสนแสนภาพถึงพฤติกรรมผิดกฎหมายของกองทัพอิสราเอล ยังกล้าบอกว่าศาลอาญาระหว่างประเทศเป็นองค์กรทางการเมืองที่ลำเอียงวงเล็บเมื่อก่อนเนี่ยลำเอียงข้างใครคิดว่าการยื้อมาถึงทุกวันนี้ทั้งๆที่ยื่นเสนอไปสอบสวนไปแล้วเป็นปีเพิ่งออกมาตรงนี้ยังบอกว่าลำเอียงอีกฝั่งปาเลสไตน์ล่ะดร.ฮานัน อัชราวีนักการเมืองชาวปาเลสไตน์นะคะเขาโพสต์ลงบน X ทันทีเลย เขาเป็นคนที่เขียนบทความติดตามข่าวสารมาตลอดเขาบอกว่านับเป็นพัฒนาการที่สำคัญและมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ในการตอบสนองต่อการล้างเผ่าพันธุ์ของอิสราเอลหวังว่าจะมีเหตุการณ์อื่นๆตามมาอีกด้วยเพราะเคสเรื่องการล้างเผ่าพันธุ์ไม่ได้มีแค่ที่ตะวันออกกลางนะคะที่แอฟริกาที่ละติน มากทีเดียวกลุ่มต่อต้านปาเลสไตน์ล่ะเพราะว่าศาลออกหมายจับผู้นำฮามาสด้วย กลุ่มต่อต้านปาเลสไตน์หลายกลุ่มนะคะพูดตรงกันออกหมายจับเนทันยาฮูกับกาลันนั้นขอแสดงความยินดี บางกลุ่มบอกว่า ความยุติธรรมเข้าข้างเราแล้วพูดถึงขนาดนี้นะคะแต่เขาไม่ออกความคิดเห็นเรื่องผู้นำฮามาสก็โดนหมายจับด้วย1คน ถามว่าเขากลัวไหมแม้แต่ผู้นำฮามาสตอนนี้ก็อยู่ที่ใดที่หนึ่งในอุโมงค์ก็ไม่รู้เมื่อความตายไม่กลัวจะกลัวโดนจับทำไมและถ้าศาลโลกจับเนี่ยนะมันก็อันตรายน้อยกว่าโดนศาลเตี้ยอิสราเอลจับทุกวันนี้ใครๆก็รู้สื่อเองนั่นแหละสื่ออิสราเอลนั่นแหละมาเปิดโปงว่า อิสราเอลจับคนกาซาจับคนเวสต์แบงก์ไปและทรมานจนตายเรื่องราวนี้ยังกล้าบอกว่าการตัดสินของศาลนั้นไร้สาระเดี๋ยวรออีกศาลหนึ่ง ICJ ค่ะใกล้เข้ามาแล้วอีกคนหนึ่งฟรานเชสกา อัลบาเนเซเขาเป็นผู้รายงานพิเศษของสหประชาชาตินะคะโพสต์ทันทีบน X เหมือนกันในขณะที่ประชาคมโลกกำลังเตรียมรับมือกับผลกระทบ ที่อาจเกิดขึ้นเรายังคงต้องทำงานร่วมกันเพื่อให้เปลวไฟแห่งความรับผิดชอบจะต้องส่องสว่างอยู่ต่อไป ขอให้ในช่วงเวลาแห่งความมืดมนนี้ เสียงเรียกร้องความยุติธรรมจะยิ่งดังมากขึ้นเรื่อยๆ เขายังเสนอความคิดอีกว่าศาลควรแจ้งจับทีมเนทันยาฮูเพิ่มเติม เราก็ไม่ลงรายละเอียดนะคะ มีเรียกว่ายาวเลย โฮเซฟ โบเรล คนนี้เป็นหัวหน้าฝ่ายนโยบายต่างประเทศของสหภาพยุโรปนะคะ EU ว่าไงเรื่องนี้ เขาบอกว่าหมายจับดังกล่าวไม่ใช่เรื่องการเมือง และทุกประเทศควรเคารพและดำเนินการตามคำตัดสินของศาลอาญาระหว่างประเทศ นี่ แม้แต่ EU ก็หนุนศาลนะคะ ผู้นำโลกของรัฐต่างๆทั้งในยุโรป อาฟริกา หรือแม้แต่อังกฤษฝรั่งเศส เนเธอร์แลนด์ เบลเยียม ออกมาแถลงสนับสนุนศาลกันตรึม และประกาศจะทำตามคำสั่งศาล นั่นคือเนทันยาฮู กาลาน และผู้นำฮามาสถ้าผ่านมาแถวนี้จับหมด องค์กรด้านมนุษยธรรมส่วนใหญ่ ก็ยกย่องการตัดสินใจของศาลอาญาระหว่างประเทศนะคะ ออกหมายจับนายกรัฐมนตรีอิสราเอล เบนจามินเนทันยาฮู รัฐมนตรีกระทรวงสงครามโยอัฟกาลัน ทุกประเทศเน้นตรงนี้แหละ แต่ก็รู้ว่าฮามาสต้องโดน แต่ไม่ได้ไปเน้นฮามาสเลย ไม่ได้แสดงความยินดีที่จับฮามาสเลย แปลกไหม นี่แหละ คือผลแห่งการกระทำของรัฐบาลอิสราเอลที่โหดร้ายและเย่อหยิ่ง ทุกฝ่ายที่ออกมาแถลงบอกว่านี่ช่างเป็นหมายจับที่รอคอยกันมายาวนาน อิสราเอลละเมิดมติคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาตินะคะ UNSC เรียกร้องให้หยุดยิงทันทีในกาซา และก็เฉยเมยจนกระทั่ง ถูกวีโต้ 3-4 ครั้งก็เหมือนเดิม นะคะ ก็คือสหรัฐออกหน้าแอนอกป้อง อิสราเอลก็ไม่สนใจเดินหน้ากวาดล้างในปาเลสไตน์อย่างโหดร้ายต่อเนื่องเลย เดี๋ยวนี้สังหารว่าละเป็นร้อยนะคะ เผชิญกับการวิพากษ์วิจารณ์จากนานาชาติ แม้แต่อดีตพันธมิตรอดีตเพื่อนๆอย่างในประเทศยุโรปก็รับไม่ไหวจริงๆ ท่ามกลางการรุกคืบอย่างโหดร้ายต่อฉนวนกาซาต่อเนื่อง ทุกวันนี้ยิ่งหนักเลย ยิ่งรู้ว่าทรัมป์จะมายิ่งเร่งมือสังหารโหด อย่างด่วนด่วนทุกวัน วันนี้อิสราเอลเจอหมายศาลของจริงนะคะ ผู้นำก็คือนายกรัฐมนตรี อดีตรัฐมนตรีกลาโหมรัฐมนตรีสงคราม โดนสองนายเลย อย่างน้อยๆสองคนนี้รวมทั้งผู้นำฮามาสด้วย ไปไหนๆไม่ได้ตามใจแล้วใน 120 ประเทศ แม้แต่ในยุโรป ซึ่งเป็นพันธมิตรของอิสราเอลและสหรัฐ ผลจากการกระทำวันนี้ไม่รอดนะคะ พยายามข่มขู่แสดงความอาฆาตต่อผู้พิพากษาและอัยการของศาล ICC แต่ไม่สำเร็จค่ะ ยิ่งสหรัฐออกหน้าปกป้องแรงเท่าไหร่ ก็ยิ่งฉีกหน้ากากนักประชาธิปไตยละเมิดศาลมากเท่านั้น ข้อสรุปของสาธารณชน จะปักหมุดเลยว่า สหรัฐคือผู้สมรู้ร่วมคิดในการก่ออาชญากรรมของอิสราเอลในที่สุด ระวังถูกฟ้อง นะจะบอกให้